ขึ้นเอามะพร้าวเมื่อ เยี่ยมตู้เฒ่าเมื่อตอนตู้เฒ่าพู้น มะพร้าวก็อยู่หลังคาเฮือน ค่อยๆย้อนลงเด้อ มันแก่แล้วบ่เนาะก็ยังบ่ฮู้ เป็นดกอยู่พี่น้องยังหลายแซงเติบหาหกแซงบ่ มื้อก่อนเอาลงมากินแล้วแซงหนึ่ง มีเก้าหน่วย มื้อนี้จักสิมีจักหน่วย เอามะพร้าวลงมาพี่น้อง ก็บ่ค่อยงามเนาะ แต่ก็น้ำก็หลายเด้นี่ จักสิแก่หรือสิอ่อน ก็คือสิมีประมาณประมาณแบบ มีน้ำแหน่หน่อยหนึง เอ้ยน้ำน่ะหลายแต่นวลน่ะสิบ่หลายเนาะ อาจจะยังอ่อนอยู่แต่เราก็เอาลงมากินน้ำ น้ำสดๆน้ำบริสุทธิ์ เบิ่งสาวเดือนสินับเบิ่งเนาะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ว่านับบ่คู่พี่น้อง สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเดือนพาสิ่งคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็สิมาอัดคลิปอ่า ชีวิตประจำวันนี่แหละเนาะมื้อนี้ก็สิขึ้นอ่า ต้นมะพร้าว แล้วก็เอามะพร้าว มาฝากให้ตู้เฒ่ากินเนาะพี่น้องให้เรามีแฮงเนาะ แล้วก็เฒ่าโอแล้วพี่น้องเอ้ยก็ลูกหลานก็ได้นั่งเผานั่งซ้อมนั่งแยงอยู่ซุมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวสาวเดือนได้ สิขึ้นเอามะพร้าว ไปอ่าให้เรากินบำรุงเราให้เรามีแฮงพี่น้องมะพร้าวสดๆเนาะ มะพร้าวธรรมชาติมะพร้าวแบบเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่บ่มีเคมอกเคมีหั้นนะ เราก็สิขึ้นมาให้ตู้เฒ่ากินพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา แล้วก็สิพาไปเบิ่งหลานน้อยอ่า เพิ่นเจ็บตีนอีกพี่น้องเสียมอ่าเสียมซับตีนเพิ่นเนาะ ไปไปกันเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องว่ากะอยู่เฮือน
บักอ้ายเป็นหยัง
เอ้ยเป็นอันนี้
เป็นหยังอันนี้ เป็นหยังอันนี้ ไม่ยังถือ
เสียม
เสียม บักอ้ายเฮ็ดหยังคือถือ บักอ้ายสิไปขุดหยัง
ขุดหากระปู
ขุดหากระปู ได้บ่กระปูนะ
บ่ได้
บ่ได้ อย่าอมบ่งาม ปะมันสิเขียวสิฮัก อันนี้อันนี้เจ็บบ่นี่
เจ็บ
จักเข็มเพิ่นหยิบ
สองเข็ม
แบบใดสองเข็ม แบบไหน ไปไปห้องหมอแล้วเพิ่นซักใช้แน่เข็มนะ
ซัก
ซักใช้ซักบ่ได้ว่าดีๆใช้เบิ่งหาปืนเบิ่งดู
ซักบ่ได้
มีบ่หอยมันนะ ใช้ อ้านี่เนี่ย กับซักใส่อีก ซักใส่อีก ซักใส่นี่ซักยามึนบ่ เพิ่นหยิบเบิ่งอ้ายเห็นบ่บ่เพิ่นหยิบน่ะ
เห็น
เจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บส่ำใด
เจ็บสำนี้
เจ็บแฮงบ่
เจ็บแฮง
เจ้า บ่เจ้าไปห้องหมอเจ้าไห้บ่
ไห้
ไห้แบบใด บัดนี้เช้าเช้าแล้วบัดนี้เนี่ยบ่ต้องรีดอีกเด้อ
เอ
เข้าใจบ่แม่ว่า
คุณหากระปู
คุณหากระปูได้จักโตกระปูนะ
เอสิขุดอีก
ได้แล้วบ่กระปูคือยัง
ยัง ขุดกัน
มึงอ้ายขุดแบบใดสอนดูขุดแบบใดคือถูกตีน ขุดแบบใด
นี่ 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 นั่ง นั่งเอาขุด
นั่งเอาขุด นั่งขุดเอา
นั่งขุดเอา
เออพระชิว่านั่งเอาขุด
ขุดจ้ะ
เบิ่งสิถามนี่ไข้แน่แล้วบ่นี่ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่แล้ว
จักมือแล้ว
สองมือ
สองมือนี่เนาะสามมือนี่บ่ จักมือจักมืออันนี้นี่
สองมือ
ขามาแต่ห้องหมอนี่ สองมือ แบบได้สองมือนะแบบได้สองมือ ยกนิ้วขึ้น ยกนิ้วขึ้นเบิ่งดู สองมือแบบใด
สี่มือ
ท่านท่านหมอเว้าอันพยาบาลเว้าแพทย์เว้านั่น จักมือย่างได้เพิ่นบอกบ่อายอยู่บ่
สองมือ
โอ้ยสองเดือนบ่จัก
สองเดือน สองเดือนสองเดือน
เจ็บขาแล้วโรงเรียนบ่ได้ไปบัดนี้เนาะแม่นบ่
พยาบาล แม่นบ่
แม่นบ่เจ็บขาแล้วโรงเรียนบ่ได้ไปซ้ำบ่ ฮะ บ่ได้ไป ไปโรงเรียนเพิ่นสอนแบบใดไปโรงเรียนน่ะเพิ่นสอนร้องเพลงหยัง
คุณครู ห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน
เป็นบ่อนเรียนของเฮาทุกคนบ่
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า เอากระเป๋าไปโรงเรียนเอากระเป๋าไปห้องเรียน
เพิ่นสอนนะ แล้วก็มีเพลงหยังก็ เพลงฝนตกเทลงมาพร้อมบ่ เว้าเบิ่งดู
ตกเทลงมาเทลงมาเทลงมาเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกช่องข่อยเปียกช่องข่อยเปียกช่องข่อยเปียก
แล้วก็แมงตับเต่าบ่
แมงกับเต่าออกลูกข้างหลัง บินดังมา
แมงอิหยัง
แมงอีเอียง อยู่ใน
อยู่ต้น
อย่าต้มบักขามอย่าต้มบักขามอย่าต้มบักขาม
อยู่ต้นมะขามนะแมงหยังไง
แมงจีนวลแมงจีนวลแมงจีนวล
เอ อ
ต้มบักเขียบต้มบักเขียบต้มบักเขียบ
พังไว้นี่บ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อแต่เลย จื้อบ่นับเลขบัดนี้นับหนึ่งฮอดสิบนะ
เออจือ
นับเบิ่งดูนับเบิ่งดู
หนึ่ง สาม
สอง
สอง
แล้วก็หยัง
สี่
สามก่อน
สาม สาม สี่
บ่พังพังสิเว้า
ห้า
พังข่อยสิพังข่อยสิอัน เว้าสู่พังก่อนเด้อพังดีๆเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่ แม่ก็ถ่ายได้แท้
เจ็ด แปดเก้าสิบ
แม่คือถ่ายได้แท้
เอาถ่ายคนปากเกี้ยงเอานับมานี่นับนับนับเบิ่งดู นับเบิ่งงามนับมันม่วน นับเบิ่งดู
เก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
แน่เป็นอยู่นับอีกบัดนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
เจ็ดไปใช้เจ็ดคือบ่มี
เจ็ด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 
อ่ะนับมาอีกบัดนึง
หนึ่งสองสาม เจ็ด
นับมาอีกบัดนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้า สิบ
เจ็ดไปใช้คือบ่มีเจ็ด
อ่ะคือแบบข้าว
คือเอาข้าวมาให้บักอ้ายบ่
เอ๊ะ
โดย
โดย
ไปโรงเรียนแหละไปฮอดแต่เพิ่นเฮ็ดอะไร ให้ไปใช้สบายดีพร้อมบ่
สบายดีคุณครู
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรสอนเบิ่งดู
สบายดีคุณครูมาห้องเรียนแล้ว
เออว่านั่นนี่บ่
เอ๊ะ
บ่แม่นว่าสบายดีป้าครูบ่แม่นสิบ่
เออบ่แม่น
แบบใดซะ
ป้าครู
อ่ะว่าใหม่ดู
ป้าครู
สบายดีไหม
สบายดีเบ้อป้าครูเฮามาห้องเรียนแล้ว
แล้วเพิ่นพาอ่านอยู่บ่กอไก่ขอไข่น่ะ
พาอ่านเลย
แต่เพิ่นพาพาเรียนหยังแหน่
พาเรียน
เพลงหยังเพิ่นพาสอนน่ะเพิ่นฮ้องสอนน่ะ เพลงโรงเรียนบ่
ห้องเรียนห้องเรียน
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน
เป็นบ่อนเรียนของเฮาทุกคน
เป็นบ่อนเรียนของเราทุกคน
เฮาฮักโรงเรียนเหลือล้น
เฮาหาแต่เฮียนหาดน
เฮาทุกคนต้องมาโรงเรียน
เฮามาต้องมาโรงเรียน
เฮาทุกคนต้องมาโรงเรียน
เขาต้องมาโรงเรียน
เฮาทุกคนต้องมาโรงเรียน
มาเราเป็น
เว้าบ่เป็นเอาเอาเว้าเว้าตัวนี้เป็นบ่ เพลงอันหยังลูกไก่เป็นหยังตัวน้อยบ่
ลูกไก่เป็นลูกไก่เป็นยังจักตัวน้อยลูกช้างเป็นยังจักตัวใหญ่
มันเป็นหยังจ้ะ มันคือตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
ลูกไก่คือตัวน้อย
เอ้าแต่ว่าไก่ก็มันเป็นตัวน้อย แม่แม่
นับสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
สองสองสี
สอ่งสองสี่
สองสามหก
สองสามหก
สองสี่แปด
สองสี่แป
สองห้าสิบ
ด สองห้าสิบ
สองหกสิบสอง
สองหกสิบสอง
สองเจ็ดสิบสี่
สองเจ็ดสิบสี
สอง่แปดสิบหก
สองแปดสิบหก
สองเก้าสิบแปด
สองเก้าสิบแปดแม่
สองสิบเป็นเศร้า
สองสิบเป็นเก้า
โอเคเก่ง ตบมือดูตบมือชมเชยดู เออ นับดู one two three
One two three
four
five
six
six
seven
seven
เออแล้วก็อีหยัง eight
eight
nine
nine
ten
ten
เออ อ่ะลองนับเบิ่งดู
Ten.
อ่ะนับนับ one ก่อน
One
โอเค two
two
three
three
four
four
five
five
six
six
seven
seven
eight eight
eight
nine
nine
ten
ten.
โอเคเก่งเนี่ย เห็นบ่ในขี้ดื้อเห็นบ่นี่ ยิบสองเข็มตาลุงเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งดูซำใดซำใดความกว้างเท่าใดมันบาดกว้าง
กู
บาดใหญ่บ่ บาดซำใดพี่ได้พี่น้องพี่พี่พี่ พี่บาดนะความมายาวพี่ จนตีเลือดออกกันหลายหลาย ย่านแฮงพาไปห้องหมอ
กว้าง ตัวนี้มันกว้างออกมา ตัวนี้กว้างออกมา
เจ็บบ่บัดนี้ เจ็บบ่
ตัวนี้มันกว้างออกมา
นี่นี่ซักตีนตัวเองนี่ซับตีนตัวเองจนสิเห็นฮอดกระดูก เห็นฮอดซี้น
เออสิ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ฉันว่าชุดกัน
เอาห้องมึงรูปอันเป็ดเป็ดอาบน้ำในคลองนะ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
กาบกาบกาบกันบ่
กาบกาบกาบอแอเป็ดตอตอตีดาดู
อืมอืมอ่ะอ่ะจับไม้
อาตอตีดาดู เขียนเขียน
ห้องในแม่กับกาบนะ
กับกาบกับกาบกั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 บ
ห้องเพลงหัวตกเทลงมาบัดนี้
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเสียไข่เปียกเสียไข่เปียกเสียไข่เปียก เอ๊ะ แม่ท่านระเบิดตัวนี้
เอาว่าไหม
เสียไข่เปียกเสียไข่เปียกเสียไข่เปียกส่งไข่เปียกส่งไข่เปียกส่งไข่เปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง แมงอีหยังแมงอีหยังแมงอีหยัง แมงจีเต่า ออกลูกข้างหลัง อะแมงจีนุนแมงจีนุนแมงจีนุน แมงจีนุนแมงจีนุนแมงจีนุน
เดี๋ยวสิถามนี่เด้อ อยากไปบ่นี่เจ็บขานี่อยากไปมืดมัดอยากไปบ่หงุดหงิดบ่ ฮะซีเรียสบ่ ซีเรียสแฮงบ่
แม่พอขึ้นมานอนสิ
บ่อยากไปบ่เลยอยากไปอยู่บ่เลยอยากย่างได้อยู่บ่
นางไว้
อยากเศร้าอยู่บ่
เศร้าอยู่
บัดนี้บ่ดื้อเด้อ
เออ
บ่ลิ้นเด้อ
เออ
โอเคบ่โดยบ่
โดย
โดยแล้วบ่
โดยละ
ลาบแล้วบ่
ลาบแล้ว
โอเคฉันบ่ต้องลิ้นเสียมนี่เห็นบ่ ย่างบ่ได้หลายมื้อพี่พี่ ช้ำนี่ได้ จักมื้อช้ำนี่
สองมือ
สองเดือนจังย่างได้
สองเดือน
สองมื้อแล้วนี่เนี่ยยังย่างบ่ได้อยู่
อันนี้สองมืออันนี้สองมือ อันนี้อันนี้ยัง
คนเคยไปเป็นพี่น้องเอ้ย
สองมือ
ไอ้แบบนี้นะสองเดือนกับสองมื้อนี่
ฮักสองมือ
สองนิ้วมือนี่นะ
อันนี้ฮักสองมือ
คนเคยไปเป็นนี่
สองมือฮัก
มีแต่อ่า นอนเท่านั้น
นี่มือฮัก
จังนั่งจังแบบจังได้พักผ่อน คันตื่นนี่โอ้ยไปตลอด จนค่ำจนมืดเท่าจนเท่านอน จึงได้พักผ่อน
ฉันยังไม่
คนไปเป็นคนขี้ดื้อ
ฉันยังบอยถึงไว้ชิ้นมาสแบบ
เจ็บนะอยู่คักปะยังอยู่เข่งนิ่ง แม่นบ่
แม่
สมน้ำหน้าได้บ่ ขอสมน้ำหน้าได้เด้อ
สมมา
สมน้ำหน้าตัวเองเนาะ
สมมาตัวเอง
ย่างบ่ได้
อย่างไร
เออ
เอ๊
สมควร
สมควร
สมน้ำหน้าเด้เนาะ
สมมาเด้
เออ
เอ้ สักเป็นตัก เดี๋ยว เอาไปกิน
เอามะพร้าวนี่คันเอามะพร้าวได้หลายหน่วยสิเอาเมื่อผากไผ
ฝากอ้วน
ฝากตู้เฒ่าบ่
ฝากตู้เท้า
มื้อนี้ไปแล้วเมื่อแล้วบังอ้ายไปเยี่ยมตู้เฒ่าเด้อ โดย
โดย
ขึ้นเอามะพร้าวเมื่อ เยี่ยมตู้เฒ่าเมื่อตอนตู้เฒ่า มะพร้าวก็อยู่หลังคาเฮือน ค่อยๆย่อนลงเด้อ มันแก่แล้วบ่เนาะก็ยังบ่ฮู้ เป็นดกอยู่พี่น้องยังหลายแซงเติบหาหกแซงบ่ มื้อก่อนเอาลงมากินแล้วแซงหนึ่ง มีเก้าหน่วย มื้อนี้จักสิมีจักหน่วย เอามะพร้าวลงมาพี่น้อง ก็บ่ค่อยงามเนาะ แต่ก็น้ำก็หลายเด้นี่ จักสิแก่หรือสิอ่อน ก็คือสิมีประมาณประมาณแบบ มีน้ำแหน่หน่อยหนึ่ง เอ้ยน้ำน่ะหลาย แต่นวลน่ะสิบ่หลายเนาะ อาจจะยังอ่อนอยู่ แต่เราก็เอาลงมากินน้ำ น้ำสดๆน้ำบริสุทธิ์ เบิ่งสาวเดือนสินับเบิ่งเนาะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ว่านับบ่คู่พี่น้อง มันอัน เบิ่งนับใหม่ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบปลายหน่วยประมาณสิบห้า สิบหกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อตอนมีตู้เฒ่าเลยพี่น้อง มีตู้เฒ่าแล้วก็เฒ่าแฮงเลยเนาะ อายุก็หลายเติบเลย เพิ่นก็แบบ ไปลุกไปห้องนอกห้องน้ำก็อาศัยแบบลูกหลาน โซมไปหั้นนะพี่น้อง โซมไป อุ้มไป เวลาเข้าห้องน้ำห้องในอาบน้ำอาบในก็ เพิ่นก็เฒ่าแฮงเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเมื่อก็สิแวะฝากตู้เฒ่าเลย ให้เรากินให้มีแฮงเนาะ น้ำมัน น้ำมะพร้าวสดๆ นางบ่อยากงามเนาะนี่อยากเป็นแบบ
เป็นแมง
เป็นแมง
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดหน่วย
สิบเจ็ดหน่วย
แซงเงิน
ป้าเกือบซาว
ตะกี้เกือบเศร้าก็มีสิบแปดก็มี
สิบเจ็ดหน่วยเกือบซาว มะพร้าวบ่ค่อยงามแต่ทางในมันก็แซ่บอยู่ น้ำหลาย
ปีไปตะอีดหมากใหญ่ หมากใหญ่นะยกอีก
แซงหนึ่งอันนี้พี่น้อง
หลายบ่
หลาย
สิบเจ็ดหน่วย
หน่วยบ่ใหญ่เนาะ
ทิมทิมไปแล้วสาม
มันหลายหน่วยแต่
มันเป็นแมง
หน่วยบ่ใหญ่ อันนี้ใหญ่นี่หน่วยนี่ สองหน่วยประมาณสองสามหน่วยนะใหญ่ ต่อแซงหนึ่งนี่สามหน่วยสี่หน่วยนี้ ถ้าเบิ่งน้ำมะพร้าวมันหน่วยหนึ่งมันสิได้หลายหรือน้อยเนาะ เอากระติกมาใส่
มาขี้ไล่ก่อน ว่าอย่าตึกโต๊ะเลยปลาไม้มาห้อง
ถ่ายแล้วแป๊บนึง
โอ้มันจักมันเป็นหยังนี่ บ่ฮู้เลยว่ามันเป็นอิหยังนี่ มันจะคือเป็นแมงนี่
อ้าวเหี้ยเลย เน่าบ่จักไอ้
ลองชิมมาก่อนโอ้คือสิเน่า
เพราะน้ำมันแบบสีแปลกๆเน่าบ่
เน่า เสียดายเด้
เป็นหยังเนาะ
มันเป็นแมง
เออหลายหน่วยอยู่พี่น้องแต่เน่า อันนี้ก็ เน่าบ่จักอันนี้ก็ นี่ก็คือสิเน่านี่ นี่
ให้ปลากิน
มาลองเบิ่งอีกหมากที่สอง คือสิเน่าอันนี้ก็
อืมขี้เข็บ
ไม่ขี้เข็บขี้เข็บ
โอ้มีหอยขี้เข็บขึ้นฮอดเทิง
ขี้เข็บน้อย
เออขึ้นฮอดเทิงผลอันตรายเลยนี่ ขี้เข็บหน่อย มากได้บ่กะบ่ มากนี้ มากนี้บ่ส่งดอก
มันคือเป็นอันนี้จ้ะ แมงหลายเลย
มันจะเป็นแมงเรื่องดกนี่ดก ลองผ่าหมากนี้เบิ่ง แต่คือสิบ่ อืมบ่เน่า อันนี้ผ่ามาให้เขาตู้ซะ มันยากไง
อืมแตกแล้ว
โอ้ย
เอาให้เอาให้คนเจ็บกินใช่นี่
เด็กเขา อืมกำลังไป
คนเจ็บน้อยๆ
อืมหวาน
โอ้
หลายได้นะ
เกือบเต็มพี่น้อง
เอาไปก่อนรถไป
ไปให้เพิ่นกินก่อน
ให้หัวหน้าหมู่
มาแล้วจ้ามาแล้ว
โอ้นวลพอดีงามเลยเอามาขูดไหม
นำได้หลายเติบ อ่ะซีมเบิง
อืม
เฮ็ดได้ไหน
สวัสดี
สบายดีขอบใจ
เข้าใจ
อ่ะซีมเบิงเป็นได้ไหน รสชาติแบบใดแซ่บบ่คือบ่แซ่บส้มบ่คือหวาน
หวาน
หวานแบบใดยุกโป๊ะ ยุกโป๊ะ แถมก้อย ยุกโป๊ะแถมก้อย เฮ็ดดูเฮ็ดยุกโป๊ะแถมก้อยดู เฮ็ด เออเออเออ เอาเอานิ้วโป้ขึ้นมา
โอ้ยมันออกได้
มันออกลาย เอายกโป้แถมก้อย
เห็นก็
เฮ็ดให้มันได้ ใช่มันคือบ่คือแท้
แม่นี่
อ่ะกินกินกินให้มันเบิดชิมเบิ่งแซ่บบ่
แซ่บคือ
อือมีแฮงบ่บัดนี้มีแฮงบ่ป้านวลหลายเลยพี่น้องนวลพอดีแบบพอดีแซ่บนะซ้ำนี่แบบบ่แก่เกินหั้นนะนี่นี่เนื้ออ้าเป็นตาแซ่บ
เออ เอามา
ขูดให้หัวหน้าก่อนหกหมากนี่สิเมื่อผักตู้เฒ่าแต่มันบ่ก็บ่งามนะพี่น้องแต่ทางในมันก็แซ่บอยู่น้ำก็ยังหวานอยู่มะพร้าวบ่ค่อยงามสำหรับคลิปนี้สาวเดือนก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนอันเอามะพร้าวมะพร้าวเมื่อก็คือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเพราะว่ายากบ่ตุงมึงต้วยนี่มะพร้าวก็ประมาณ เจ็ดแปด หน่วยพี่น้องก็สิเมื่อฝากแม่อ้วนแน่แล้วก็เมื่อแวะให้ตู้เฒ่าแน่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเดือนเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสาวเดือนก็สิได้เดินทางเมื่อเอามะพร้าวให้ตู้เฒ่าก่อนพี่น้อง